นะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับนะส่วนเเรื่องกรณี ที่ไปมีสามีใหม่คือแด้เนี่ยนะครับนะซึ่งตายไปแล้วเนี่ย ก็ เป็นเรื่องการประสงค์ต่อทรัพย์เป็นหลักนะครับอันนี้เป็นเรื่องการประสงค์ต่อทรัพย์เป็นหลักนะครับเพราะว่า ตัว แอมเนี่ยทราบว่าตัวแด้เนี่ยนะมีทรัพย์สินเยอะนะครับมีเงินมีทองเยอะ นะครับนะเพราะนั้น ก็เรียนข้อมูลเพิ่มเติมว่า ในการที่เราจะขยายผลนะครับเพื่อจะไปขอมั่นหมายจับได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องขยายผลจากพื้นที่จังหวัดอุดรส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรครับหลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับนะก็แอมเนี่ยนะก็ได้ติดต่อให้ ให้รองผู้กำกับเนี่ยขึ้นไปเอารถนะครับและพร้อมทั้ง ก็พบว่าได้มีการไปติดตาม ทวงหนี้นะซึ่ง แด้เนี่ยมีการปล่อย หนี้ไปให้ลูกหนี้ในพื้นที่อุดรอยู่หลายแห่งนะครับนะเพราะนั้นก็มีการไปติดตามทวงหนี้ร่วมกับ สามีเก่านะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะนำนำมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับนะเพื่อจะดูว่าเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ
หมายความว่าคดีของคุณแด้เนี่ยจะนำไปสู่ข้อหาฆาตกรรมก็มีความเป็นไปได้ด้วยใช่ไหมครับกับตัวอดีตสามีตำรวจ
ครับเราเราจะต้องเอาตรงนี้ไปไปใช้ในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับนะก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะนำไปสู่ข้อหาร่วมกันฆ่าหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวขอเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะฮะแต่ว่าส่วนนี้ก็เป็นประเด็นที่เอาเข้ามาร่วมพิจารณาด้วยนะครับ
ท่านท่านครับการจดทะเบียนหย่าเท่ากับว่าเป็นการหย่าหลอกๆใช่ไหมครับแล้วเหตุผลของการหย่าหลอกๆเนี่ยเพื่ออะไรครับ
คืออย่างนี้จากการที่เราสอบถามเขานะครับนะตัวตัวแอมเนี่ยเขาไม่ตอบเลยนะครับแต่สามีเขาเนี่ยเขาก็บอกว่า ตัวแอมเนี่ยทำผิดหลายอย่าง นะครับทำผิดกฎหมายหลายอย่างก็กลัวว่าเขาเป็นข้าราชการเนี่ยเขาจะเดือดร้อนไปด้วย นะครับนะก็เลยจดทะเบียนหย่า นะครับก็เหล่านี้ก็เป็นประเด็นทั้งหมดนะครับนะที่นำไปสู่การรับรู้รับเห็นนะครับก็เดี๋ยวต้องดูรวบรวมทั้งหมดนะครับนะต้องขอเวลาให้ ทั้งหมดเนี่ยทุกฝ่ายเนี่ยวิเคราะห์ร่วมกันนะครับนะครับผม
รักหลอกๆอย่าบอกใคร
ผมตอบ ครับคืออย่างนี้ในในสิบสี่คดีเราออกหมายจับต้องเรียนว่า คือสามีรับรู้นะครับจาก คำให้การของสามีรับรู้วันนี้รับรู้ บางคดีนะครับนะแต่เราไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับนะก็เดี๋ยวจะขยายผลต่อในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องเอาทั้ง พยานหลักฐานทั้งความเชื่อมโยงทาง การเงินโทรศัพท์นะครับแล้วรวมทั้งข้อมูลพยานแวดล้อมนะครับเดี๋ยวส่วนนี้เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าต้องขอเวลาไปทำงานนะครับอีกสักระยะหนึ่งนะครับนะจริงๆจะ มีข้อมูลได้ชัดเจนนะครับ
รับรู้นี่คือรับรู้ในรูปแบบไหนฮะคือรับรู้คือไปซื้อยาด้วยหรือว่ายังไงฮะหรือเป็นผู้รับ
คือคือวันนี้เขาเขายังตัวสามีเนี่ยยังไม่รับสารภาพว่ารับรู้ว่ามีการฆาตกรรม เช่นอุดรเนี่ยก็บอกว่า แอมเนี่ยให้ติดต่อแอมแอมเนี่ยติดต่อเพื่อจะให้มารับรถของแด้นะครับซึ่งเป็นรถที่ รับจำนำเอาไว้ นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับนะวันนี้คืออย่างนี้นะครับเขาจะให้การอะไรต้องให้เขาให้ไปนะครับแต่เมื่อเราเอาพยานฐานรวบรวมมายืนยันได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้สิ่งที่เขาให้การเนี่ยเราต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเขาเรียกว่าเป็นการให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับสาเหตุที่เรารวบรวมพยานฐานแล้วขอมั่นหมายจับต่อศาลในเรื่องของเอ่อในเรื่องของรับของโจรยักยอกทรัพย์อะไรต่างๆนะครับนะวันนี้มันเป็นเอ่อเป็นพยานฐานที่เราพบว่ามันชัดเจนนะสามารถขอมั่นหมายจับวันนี้อะไรที่ดำเนินการได้ก่อนเราต้องดำเนินการก่อนนะอย่างน้อยก็เป็นการกดดันในส่วนของตัวผู้ต้องหา อะไรครับ อย่างน้อยนะครับคนรอบข้างผู้ต้องหาเนี่ยครับยังมีอีกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นภรรยาน้อยเขานะซึ่งภรรยาซึ่งภรรยาน้อยก็เดี๋ยวจะมาตอนเย็นนะก็จะต้องคือมันเป็นการการกดดันทำให้คนรอบข้างเห็นนะครับว่าแม้กระทั่งตัวแอมหรือตัวเขาเนี่ยยังต้องถูกศาลออกหมายจับเลยนะครับรวมถึงเป็นการกดดันตัวเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นมาตรการที่เราพยายามทำอย่างเร่งด่วนและโดยเร็วนะครับ นะ คือตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานฐานนะครับนะกับกรณีนี้นะครับนะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลา ทำงานนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าวันนี้มันมีสองกรณีอีกกรณีนึงก็เป็นร้อยเอกหญิงนะที่เป็นรองสารวัตรอยู่สภ.ภูผาม่านนะครับนะ ก็มีสองกรณีที่เรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่าเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับนะกรณีรองสารวัตรสภ.ภูผาม่านเนี่ย ก็ทางหมอยืนยันว่าเป็นมะเร็ง นะครับแต่เดี๋ยวเรากำลังตรวจสอบแต่ทางสามีเขาเนี่ยเขายังติดใจนะก็ไม่เป็นไรประเด็นนี้วันนี้ก็สั่งให้ตรวจสอบทั้งสองกรณีนะครับท่านผบ.ก็ได้สั่งการแล้วนะครับนะเดี๋ยวขอเวลานิดตรงนี้นะครับนะครับผม ตอนนี้มีสิบสี่หมายจับอ่าตอนนี้ผู้ต้องหามีเอ่อตอนนี้มีสิบสี่คดีฆ่าสิบอีกหนึ่งคดีเป็นคดีเอ่อเอ่อพยายามฆ่านะครับผู้ต้องหาก็มีวันนี้แอมหนึ่งคนใช่ไหมครับซึ่งเราได้แจ้งข้อหาที่เรือนจำวันนี้ก็เพิ่ม สามีมาอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูพยานหลักฐานเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะถ้าวันนี้ก็เย็นท่านผบก็สั่งการให้ขยายผลก็วันนี้ก็เรียกภรรยาน้อยเข้ามาสอบตอนหกโมงเย็นนะครับนะฮะ ของรองผู้กำกับครับนะฮะครับซึ่งเขาเขาเอาไปด้วยในวันที่เขาไปหัวหินนะครับนะก็เป็นการอ้างอิงถิ่นที่อยู่นะครับนะอันนี้อันนี้ก็มีก็สอบปากคำไว้หมดแล้วนะครับนะครับผม